เครื่องรางของขลังที่คุณพ่อพกติดตัวก็มี ตะกรุด นะ แล้วก็ ประหลอดสำเร็จ แล้วก็เหล็กกายสิทธิ์พระนี่คุณพ่อไม่ค่อยแฝนนะเพราะคุณพ่อว่าพระนี่ถ้าเกิดรบกัน ชกต่อยกัน ขาด โอกาสเราพลาดมี เนี่ยโดยใช้พวกตะกรุดพวกนี้ใส่กระเป๋าเสื้อแล้วก็คาถาอาคม เรื่องเหลือเชื่อนี่ผมก็ถามคุณพ่อหลายครั้งนะ ผมถามคุณพ่อว่าคุณพ่อนี่เขาว่ายิงไม่เข้า ยิงไม่ออก มองไม่เห็น คุณพ่อว่า คุณพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นมันยิงไม่เห็นถูก ถามว่าหมวกเคยขาดไหมเคยขาดนะแต่ไม่โดน ไม่เคยเห็นคุณพ่อได้รับบาดแผลนะแล้วคุณพ่อเป็นตำรวจที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือต้องนำลูกน้อง ขึ้นไปถีบประตู เรียกผู้ร้ายไม่ออกมาถีบประตูเอง มันก็น่าแปลก แล้วลูกน้องก็ชอบถ้าไปกับคุณพ่อผมเนี่ย ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายไม่เคยมี เพราะท่านผมบอกแล้วท่านเก่งทางหมอดูเก่งทางด้านนี้จะดูหมดใครเจ็บใครตายใครจะ ได้รับอันตรายจะไม่เอาไปจะไว้ที่กองปราบ คัดเอาไปเฉพาะพวกที่ปลอดภัยได้2 คนก็เอาไป2 คนได้3 คนก็ไป3 คนไม่ว่าโจรนั้นจะกี่คน